สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าการทำเกษตรทุกวันนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความท้าทายจริง ๆ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเรามีเครื่องมือที่ใช่ เราจะปลดล็อกศักยภาพของผลผลิต ให้มันงอกงามได้แบบเต็มที่เลย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกเลยครับ คำถามที่สำคัญมาก ๆ ที่เกษตรกรทุกคนต้องเจอเลยก็คือ เราจะปกป้องพืชผลของเราจากวิกฤตสิ่งแวดล้อมที่มันคาดเดาไม่ได้ได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว อากาศที่ร้อนจัดๆ หรือแม้กระทั่งปัญหาดินเค็ม เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือสุขภาพของดิน ดินที่ดีก็เหมือนเป็นจุดสตาร์ทที่ดีที่จะนำไปสู่ผลผลิตที่งดงามนั่นเองครับ ทีนี้ปัญหาดินที่เจอกันบ่อยๆ เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ดินที่มันแน่นทึบเกินไปทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวกเลย รากพืชก็จะหายใจไม่ออก หรือบางทีก็เป็นดินที่อุ้มน้ำได้ไม่ดี ค่าความเป็นกรดด่างไม่สมดุล หรือว่ามีจุลินทรีย์ดีๆ ในดินน้อยเกินไป ปัญหาพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น คอยขวางการเติบโตของพืชตั้งแต่แรกเริ่มเลยล่ะครับ พอรากฐานอย่างดินมีปัญหาแล้วเนี่ย แล้วถ้าพืชต้องมาเจอกับภัยคุกคามจากข้างนอกอีก ลองนึกภาพตามนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่พืชต้องเผชิญกับวิกฤตของจริงเลย มันเป็นสมการที่ดูง่ายๆนะครับ แต่ผลกระทบของมันนี่มหาศาลเลย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่พืชเกิดความเครียดขึ้นมา ผลลัพธ์ที่ตามมาตรงๆเลยก็คือผลผลิตที่สูญเสียไป ใช่ครับ ยิ่งเครียดมากเท่าไหร่ ผลผลิตก็ยิ่งลดลงไปเท่านั้นเลย แต่ว่าในทุกวิกฤตมันก็ย่อมมีทางออกเสมอใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราสามารถสร้างเกราะป้องกันให้กับพืชได้ล่ะครับ มันจะดีแค่ไหน ถ้าเหมือนมีฮีโร่มาคอยปกป้องพืชของเรา ให้มันผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปได้ และนี่คือคำตอบครับ นิวทริแพลนท์ AG+ เขาถูกออกแบบมาให้เป็นตัวช่วย ให้พืชสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปได้นั่นเองครับ ที่สำคัญคือใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงที่กำลังโตไปจนถึงตอนออกดอกติดผลเลย โอ้โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ สามารถลดความเสียหายจากสภาวะภัยแล้งได้ถึง 55%เลยทีเดียว นั่นก็แปลว่าพืชจะทนทานขึ้น แล้วก็ฟื้นตัวจากความแห้งแล้งได้ดีขึ้นแบบเห็นๆเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ถึง 22 เท่า พูดให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ เหมือนเราไปติดเทอร์โบให้กับระบบภูมิคุ้มกันของพืชนะครับทำให้มันพร้อมสู้กับความเครียดจากสภาวะแวดล้อมได้ดีขึ้นเยอะเลย ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือ คุณประโยชน์ทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกันเป็นทีมเลยครับ ทั้งช่วยเพิ่มการสังเคราะห์แสงทำให้ระบบรากดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น ช่วยเรื่องการออกดอกติดผล แล้วก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันอีก ทั้งหมดนี้รวมพลังกันสร้างพืชที่แข็งแกร่ง ให้ผลผลิตสูง แล้วก็ทนทานต่อทุกสภาวะนั่นเองครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงส่วนประกอบสำคัญที่เป็นเหมือนอาวุธลับกันบ้างดีกว่าครับ สิ่งนั้นก็คือธาตุสังกะสี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อซิงค์นั่นแหละครับ มีคำกล่าวที่สำคัญมากจากแหล่งข้อมูลเลยนะครับว่า เพื่อให้มั่นใจว่าพืชจะเจริญเติบโตและให้ผลผลิตสูง ต้องให้ธาตุสังกะสี โอ้โห ชัดเจนขนาดนี้เลยนะครับว่าธาตุอาหารรองตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้จริง แล้วสังกะสีมันทำงานยังไง หน้าที่หลักๆของมันเลยนะครับ คือส่งเสริมการสังเคราะห์โปรตีน แล้วก็ไปเร่งการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ที่จำเป็น เปรียบไปก็เหมือนเป็นหัวใจของเครื่องยนต์เลยครับ ที่คอยขับเคลื่อนให้พืชเติบโตไปข้างหน้าได้ คือต้องบอกว่าสังกะสีเนี่ยมีบทบาทสำคัญในทุกๆ ขั้นตอนการเติบโตของพืชเลยนะครับ มันช่วยให้ต้นกล้าแข็งแรง ช่วยให้รากดูดน้ำได้ดีขึ้นเพื่อสู้กับดินเค็มอากาศร้อน แล้วก็ยังช่วยลดความเครียดโดยรวมของพืชด้วย ยังไม่หมดนะครับ ยังช่วยให้ลำต้นเติบโตดี ช่วยในการสร้างเกสร แถมยังเพิ่มการดูดซึมธาตุอาหารอื่นๆอีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าดูแลครบวงจรจริง ๆ ครับ เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วละครับ จากที่เราเข้าใจปัญหาของดิน ความเครียดของพืช แล้วก็พลังของตัวช่วยต่างๆ ตอนนี้เราจะรวบยอดทั้งหมดเพื่อนำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือผลผลิตที่งดงามครับ และนี่คือกลยุทธ์สู่ชัยชนะที่ทำตามได้ไม่ยากเลยครับ ขั้นแรกก็คือใช้ผลิตภัณฑ์นิวทริแพลนท์ทางใบ และขั้นที่ 2 เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แนะนำให้ผสมร่วมกับสารเสริมประสิทธิภาพแอ็ปซ่า-80 ง่ายๆ แค่ 2 ขั้นตอนนี้แหละครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันนะครับว่า พืชผลของเราในวันนี้เนี่ยพร้อมสำหรับเผชิญกับทุกสภาวะแล้วหรือยัง การเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในวันเก็บเกี่ยวอย่างแน่นอนครับ